สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อแม่วุ้น ผู้หญิงเลี้ยงวัวคือเก่าละจ้า แม่ดำตัวนี้ใกล้จะคลอดแล้วจ้า แม่ทองดำตัวนี้ใกล้จะคลอดแล้ว เบิ่งเต้านมเพิ่น เต้านมเต่งตึงแล้วจ้า นี่เห็นบ่นี่ นางทองดำ จิ๋มก็เริ่มบวมมีน้ำออกมาจักหน่อยแล้ว จิ๋มเพิ่น เบิ่งเพิ่นเอาหางปิดไว้ จิ๋มก็แนมแซบสิบ่เห็น ดำ ดำไปหมด นี่ สิได้เห็นน้องแล้ว น้องงัวน้อยแล้ว เบิ่งโลดเด้อ นี่เบิ่งเอา ได้ตัวนี้มาได้แบบฟุกๆ จ้ะ งัวตัวนี้ คนเลี้ยงใหม่เนาะ สำหรับหนู บ่ฮู้ เขาก็บอกว่าท้อง ก็บ่เชื่อว่า เออ เขาตั๋วมั้ง ที่ไหนได้ เขาก็บ่ได้ตั๋วดอก ท้องอีหลีหั่นล่ะ นมตึงแล้ว เบิ่งดูนี่ นมเต่งตึงแล้วจ้า กินเพิ่นก็บ่ค่อยกินแล้วเด้ เพราะแม่นใกล้จะคลอดแล้วก็บ่จัก